สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินนำบรรยากาศแบบสดๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ เป็นการอัดคลิปจากความสวยงามของแสงเหนือที่ขั้วโลกเหนือนั่นเองนะคะ คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนะคะเป็นฝีมือของ ซี อี โอ บอสของเราไกด์กรนั่นเองเลยค่ะท่านผู้ชม ที่ประเทศฟินแลนด์ เนื่องจากว่าปีนี้นะคะท่านผู้ชม เป็นช่วงที่เห็นแสงเหนือ เยอะและมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยก็ว่าได้เลยนะคะ การชมแสงเหนือของขั้วโลกเหนือเราก็ต้องไปชมช่วงฤดูหนาว แสงเหนือเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาจนกระทั่งต้นเมษาเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติและชอบชมกับความมหัศจรรย์ของบนโลกใบนี้ สามารถเข้ามาร่วมทริปกับรายการทัวร์ของ Funny Trip Holiday ของเราได้เลยนะคะ และช่วงนี้บอกได้เลยว่าเรามี Promotion สุดพิเศษและแบบสุดคุ้มมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม นั่นก็คือ Promotion มากัน สาม คน มีหนึ่งในสามคนจ่ายเพียงแค่ไม่กี่หมื่นบาทเองเลยนะคะ ค่าทัวร์เราจัดให้ฟรีเลยล่ะค่ะ เรามี สาม รายการทัวร์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้เลือก ไม่ว่าจะเป็นไอซ์แลนด์มหัศจรรย์บนหมู่เกาะ ที่สวยสดงดงาม นอร์เวย์หมู่เกาะลอฟโฟเทน และก็แสงเหนือฟินแลนด์เลยค่ะ รายการทัวร์ของเราเป็นรายการที่รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องจ่ายใดๆอีกแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมพักระดับ สี่ถึงห้า ดาว ค่าวีซ่า ค่าทิปทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จเลยละค่ะ แต่ที่แน่ๆบอกได้เลยว่าคุ้มเนื่องจากว่าทัวร์ของบริษัทเราเป็นทัวร์ยาว พักกันหลายคืนเลยนะคะ นอกจากพักกันหลายคืนแล้วการท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าเป็นแบบชิลๆมากๆเลยแบบสบายๆ ไม่รีบไปรีบกลับเลยนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญนั่นก็คือ เรามี Promotion มา สาม คน ฟรีทัวร์หนึ่งคนเลยนะคะ ถ้าสนใจสอบถามกันเข้ามาและจองทัวร์กันได้เลยค่ะ แสงเหนือเริ่มมีในช่วงปลายกันยาเป็นต้นไปของปีนี้จนถึงสิ้นปีของเดือนธันวาคมเลยนะคะ และบอกได้เลยว่าในรอบ ยี่สิบ ปีเป็นปีที่เห็นชัดที่สุดและสวยที่สุดได้เลยค่ะท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าตาของ ซี อี โอ ไกด์กร Funny Trip Holiday เองค่ะ ที่ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สนใจรีบจองทัวร์ Promotion มา สาม คนฟรีค่าทัวร์หนึ่งคนได้เลยค่ะ